สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seafood Therapy นะคะ กับอิหร่านกาทันบีเดวีสค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ The Commons นะคะที่ทองหล่อ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน The Lobster Lab ค่ะ ที่ที่เรามี The Lobster Roll ขึ้นชื่อที่สุดหรือเขาเรียกว่า the best lobster roll in town นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ยี่หร่านจะพามาทานอะไรกันบ้าง แต่รับรองว่าจะต้องฟินสุดๆ แน่ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น lobster roll lobster นะคะ oyster แล้วก็ platter ต่างๆ ที่เป็นของทอดที่แบบทุกคนต้องชอบแล้วก็คือฟินมากๆ อย่าลืมติดตามจนถึงท้ายรายการนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีโปรโมชั่น มีเซอร์ไพรส์เด็ดๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วอยากให้ทุกคนได้ enjoy กันค่ะ อืม อาหารก็มากันแล้วเนาะ พร้อมปาร์ตี้แล้วค่ะทุกคนตามกันมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ค่ะตัว lobster roll ซึ่งรสชาติที่เลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็น lobster roll ที่เป็น Boston แบบ original เลย อันนี้คือขายดีที่สุดในร้านเลยน้องบอกมา แล้วอันเนี้ยค่ะ แอบชอบที่สุด คือเป็นคนชอบทานทรัฟเฟิลอยู่แล้ว อันเนี้ยคือ lobster roll แล้วคือมีรสชาติ truffle เป็น truffle lobster roll ทุกคนคือแบบ crème de la crème คือดีที่สุดของดีที่สุดของดีที่สุดเลยอะแล้วอันนี้ party snack ค่ะขาดไม่ได้เลย นี่ปาร์ตี้ของทอดอะสวรรค์ที่สุดอะทุกคน คือกินกันได้แบบทั้งปาร์ตี้ทั้งแก๊งเนอะแล้วคือกินไปดื่มไปนิดนึงแหละสนุกเลยเนาะ
ขออนุญาตเสิร์ฟ oyster platter นะคะ
ขอบคุณค่ะ The best lobster roll in town นะคะ อันนี้เป็น Boston Roll ซึ่งเป็น original flavor เลยที่ขายดีที่สุดของร้าน แล้วนอกจากนี้นะคะที่ร้านเองเนี่ย ก็ทำ brioche bun เองทำทุกวันเลยเนาะอ่ะ พลีชีพที่สุด หนึ่งสองสามขอ lobster ด้วย ตัว brioche bun นะคะ มีความหอมเนยกรอบนอกแล้วก็นุ่มในอ่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมแบบที่ร้านถึงได้ขึ้นชื่อตัว brioche bun แบบนี้เนาะ แล้วก็ตัว lobster อ่ะ คือชิมแล้วรู้เลยว่ามันสดมากๆจริงๆ เพราะว่าเนื้อมันยังเด้งอ่ะ แล้วมันก็หวานข้างใน แล้วคือซอสที่ทำมาเนี่ยไม่กลบรสชาติความสดเลยอ่ะ มันเข้ากันดีมาก มัน complement กันดีมากๆเลย ต่อไปอร่อยอ่ะ หอมเนยหอมทรัฟเฟิลได้ความหวาน ความนุ่ม ความเด้งของเนื้อ lobster คือแบบฟินสุดอันเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ ทั้งสองรสน่ะ เอาจริงๆอยากทานให้ครบทุกรสแต่ว่าคงทานไม่ไหวเนาะ แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนอยากให้มาลอง ต่อไปอันนี้ค่ะ oyster ที่ทางร้านนะคะ ชุบเกล็ดขนมปังทอดแบบดูสิ เรามีซอสมาด้วย แต่ว่ายังไม่พอแค่นั้น เลมอนอีกนิดนึง เพิ่มความสดชื่นเนาะเต็มคำเลย อืมยังเห็นเนื้อหอยข้างในอยู่เลยอ่ะ อันนี้เป็นศรีราชามาโยนะทุกคน อืม อร่อยมีความเปรี้ยวหวานมันเผ็ดนิดนึง อร่อยมาก ต่อไป lobster croquette ซึ่งเป็นเนื้อ lobster แล้วเอาไปทอดเนาะ อืม มันดูเหมือนธรรมดานะ แต่มันดีจริงๆ ยังไม่หมด หนวดหมึกทอดนะคะ แล้วก็กุ้งทอดทุกคน หนวดหมึกคือหนวดหมึกอะ ใครมาปาร์ตี้เป็นกลุ่มนะคะ แนะนำเลยเซตนี้ แล้วก็จิลาโดนะคะทุกคนอยากให้สังเกตกันเลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าเป็นจิลาโดแท้ๆเนี่ยจะต้องมีตัว G ตรงนี้นี่เองนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะที่ร้านเนี่ยก็จะมีถ้าใครชอบดื่ม Sparkling Wine ก็จะมี Sparkling Wine ให้ด้วย หรือถ้าใครไม่ต้องการที่จะทานแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีเนี่ยค่ะแนะนำเลย soda pop นะคะลิ้นจี่ soda pop อันนี้มองว่าค่อนข้าง refreshing เนาะคือสดชื่นมาก ๆ เลย พอเราทานตัวของทอดแล้วก็ตัว oyster แล้วเนี่ยจิบอันนี้ไปด้วยคือแบบ ฟิน ฟินมากๆต่อไปนะคะก็จะเป็น platter พิเศษเลยที่ทาง The Lobster Lab กับทาง Sauce นะคะ ร่วมมือกันทำ collab กันนะคะ ก็จะเป็น platter ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ favorite ของทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว cold cut รวมกันทั้ง สาม แบบนะคะ ก็จะมีสลามี่นะคะ prosciutto แล้วก็มี Ron sausage ค่ะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็เป็น fin de claire สามตัว cold cut แบบนี้แล้ว เอาใจคนที่ชอบความแบบความชีส ความของทอด ความแบบฟินสุดๆ นี่เลย อันนี้มีมอสซาเรลล่านะคะ ที่เป็น cheese stick แล้วก็ cheddar cheese stick ความชีสอะทุกคน โอ้ยดูสิ ดีงาม As promised นะคะ ตามที่สัญญากันไว้เลยเซอร์ไพรส์ท้ายรายการของเราก็คือ เราจะมอบ The Lab Snack Platter นะคะ ที่ราคาพิเศษเลยจาก หกร้อยเก้าสิบ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ สำหรับ สิบ ท่านแรกนะคะ ที่มาทานที่ The Lobster Lab ที่ The Commons กันค่ะ วันนี้นะคะกับทีมงานแล้วก็รายการ Seafood Therapy ก็ต้องขอลากันไปก่อน Subscribe ปักตะไคร้ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราเนอะเราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆทุกคนติดตามกันนะ อยากดูอยากฟังอยากรู้เรื่องอะไรอย่าลืมบอกเรานะคะ ไปรษณียบัตรกันเข้ามา ทางนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลือกทุกอย่างเลยได้ไหม อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง
เอาปะ
สวยเวอร์
อ่ะจะเอาอะไรคะจะเอาอะไรล่ะคะจะเอาอะไรล่ะคะสั่งอย่างละหนึ่งเลยล่ะคะโอ้ยโอ้ยมงลงแล้วค่ะโอบ Miss Korea
อยากกินอีก
คุณยี่คะเชฟเองเลยค่ะ